เพราะฉะนั้น จึงสร้างความสมดุลโดยให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นสภาการเมืองเสียงข้างมากของพรรคการเมือง ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนในระบบสัดส่วนผสมที่จะได้กราบเรียนต่อไป มีอำนาจตั้งรัฐบาล ควบคุมรัฐบาลถอดรัฐบาลได้ในทางการเมือง ส่วนวุฒิสภานั้นเป็นสภาพหุนิยมของพลเมืองหลากหลายอาชีพ เพื่อถ่วงดุลสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นสภาของพรรคการเมือง วุฒิสภานั้นต้องเป็นสภาที่ดึงส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนของสังคมทุกอาชีพของสังคมที่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมือง ในประเทศนี้ไม่ได้มีเฉพาะพรรคการเมืองเท่านั้นที่จะบริหารได้คนอื่นที่เขามีความรู้ความสามารถก็มีคนเหล่านั้นก็คือพลเมืองจากสาขาอาชีพต่างๆท่านประธานครับผมขออนุญาต อ้างอิงปราชญ์คนหนึ่งซึ่งเรารู้จักอย่างดีคือมองเตสเกอซึ่งเป็นเจ้าของทฤษฎีแบ่งแยกอำนาจเนี่ย ความจริงในบทเดียวกันนั้นนะมองเตสเกอพูดอีกเรื่องหนึ่งแล้วคนไม่ค่อยได้พูดถึงก็คือว่า โครงสร้างทางการเมืองที่ดีนั้นจะต้องเป็นโครงสร้างทางการเมืองที่ผนวกรวม กลุ่มพลังอำนาจต่างๆของสังคมเข้ามาไว้